ไป ลุย เครื่องดับพอดี มาฮอดสะพานเครื่องดับ เป็นสะพานห้วยจานพี่น้อง สะพานคอนกรีต ตัวเป็นสะพานตัวเก่าเนาะ มันว่าง จะเห็นวิวแม่น้ำของพี่น้อง หม่องมันมาบรรจบกันระหว่างแม่น้ำห้วยจานกับแม่น้ำของอะพี่น้อง เห็นวิวสวยๆ โอเค ระยะทางเข้าไปในบ้านประมาณ 2 กิโล โอเค บาย ชายนั่งรถสองแถวไปโรงเรียน ศาลากลางบ้าน อ้าย ไปไสลุงอ้าย โอ้ เห็นแต่งตัวงามแท้เนาะ <laughs> เบิ่ง ยังเอากล้องบ่เบิ่ง โอ้ย สามมันบ่นั่นเนาะ ไป ไป โอ้ เด็กๆ สบายดี เด็กๆ สบายดี
สบายดี
นั่นแหละ มาห้องพอดี มาเอาข้าวไปสีกับพอดี ผ่านมากะ มาถ่ายอันโรงเรียนเนาะ เป็นโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านเฮานี่แหละ หมู่บ้านคันธาจาร เด็กๆ สบายดีเด็กๆ สบายดีกล้องแล้ว เด็กๆ กำลังเตรียม ใกล้จะถึงเวลาเข้าห้องแล้วบ่ จักโมงแล้ว ตีมากะแลงแล้วบ่นี่ สบายดีกล้องเลย อายกล้อง เอาแล้ว อายกล้องก็เป็นมัน บ่สบายดีลุงๆ เลย เด็กๆ กำลังเตรียมเข้าโรงเรียน โอ้ กระเป๋าไผกระเป๋ามัน เก่ง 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 ตั้งใจเรียนเด้อ ตั้งใจเรียนเด้อ ภาพบรรยากาศโรงเรียนชุมชนหมู่บ้านคันธาจาร เมืองไชยภูทอง แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ซึ่งเป็นชุมชนหมู่บ้านของช่องบ่าวรอน channel นี่เนาะ พี่น้องเนาะ โอเค อ้าว สบายดี อะไรไปไสน่ะ โอ้ย อายคนที่จะได้ความรู้ อายครูก็บ่ได้ความรู้เลยเนาะ อายสู้บ่ได้นอนนำ เเอา เห็นอยู่บ่ลูกชายน่ะ โอเคทุกคน สบายดี โอเคก็เด้อคน บัดเดี๋ยวเฮาก็สิสีได้ข้าวสอบหนึ่งมานี่ เดี๋ยวก็สิลั่นเครื่องแล้วบาดนี้ ขออนุญาตลงคลิปก่อนเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า โอเค โอเค บ๊ายบาย.